สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องค่ะอ่ามื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายมื้อนี้แนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางสรุปมื้อนี้นะคะ ปู่เราสิเน้นตัวใดให้นะคะ พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะปู่
อ้าวส่งดีปีใหม่เพิ่นให้ของขวัญปีใหม่บ่
จ้ามามาถามของขวัญปีใหม่นี่แหละค่ะปู่มาถามโชคลาภนี่ใกล้แล้วค่ะวันนี้ยี่สิบเก้าแล้วค่ะปู่
ใช่
จ้า
เฮ็ดกับโตเก่านั่นล่ะเลขชุดนั้น
ค่ะ
เลขชุดนี่ให้สามโตฟันโทให้สามโต ชุดหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เลขเลขปูใหญ่เลขปูใหญ่ ของเรามีสี่หางเลขสองตัวเรา
ค่ะ
เลขสองตัวเรา สี่หางเลข บนล่างของเรา
ค่ะ
เลขของปูกะ คู่เดียวละให้
ค่ะ
หนึ่ง หกเก้า
หนึ่งหกเก้าค่ะ
ตัดเอาไปเลย
ค่ะ
ตัดเอาหกเก้ากับห้าเก้าเท่านั้นแหละ
หก
สองคู่
โอ้ตัดเอาหกเก้ากับห้าเก้านะคะปู่ ค่ะ
ของ เลขปูกะให้เราตัวมาหันเลขล่างกะ สี่เกตกับสองเกตนะ
ค่ะ
นั่นน่ะ แต่เน้นแห้ง สี่เกตเด้อ
ค่ะ
สี่เกตบ่มาสองเกตนี่มาทันที
จ้าปู่
เลขเลขปูใหญ่แล้ว ถามเราว่านเราให้มาสองคู่
ค่ะ
มันมีเก้าหาศูนย์กับเก้าสี่ศูนย์ของเรา
เก้าห้าศูนย์กับเก้าสี่ศูนย์ค่ะ
ก็หาศูนย์สี่ศูนย์
ค่ะ
เลขล่างเราก็ศูนย์สองกับศูนย์สาม
ล่างแล้วศูนย์สองกับศูนย์สามค่ะ
เราเลขวิ่งเราเราวิ่งศูนย์บนล่างเลยได้
ค่ะ
แต่เด็กปู วิ่ง เจ็ดตัวเดียวเลยล่างอ่ะ
ของปู่นี่
ลูดเจ็ดตัวเลยเจ็ดกับสี่นี่
ของปู่นี่วิ่งวิ่งล่างเจ็ดกับสี่ดีค่ะปู่คะ
อ่า
ค่ะ
ลุกเลยสองหลัง
จ้า
มันมีหรอกไม่เท่านั้นแหละผมหมดมีไหม
จ้า
ยังตัวเก่าคือเก่าแหละตัวเด่นคือเก่าแหละ
ค่ะ
บนก็ต้อง เด่นสองคู่ที่หายมือนี่แหละเพราะมันมีอยู่ในคลิปร่วมแล้ว
จ้าปู่
หาเก้ามันก็มีอยู่ใน สุดใหญ่แล้วสุดเก่าโตนั่น
ค่ะปู่
อ้าวนี่มาอันนี้สรุปให้ซื้อดอก
จ้า
เบิ่งเบิ่งตัวนี้ก็เบิ่งคลิปแรก คลิปเต็มเนี่ยเก้าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะฝันก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
โยมโทรมาสมัครก็มักจะสวดมนต์ก็มักจะ
อ่าจ้าปู่เอาปู่คือว่ามีความฝันความฝันเม็ดเดียวค่ะปู่มื้อนี้
ฝันเม็ดเดียวแล้วหรือมันเลขมันเข้าเลขปูใหญ่นี่
ปู่
ศูนย์มันเก้าศูนย์หามันเลขตัวเดียวกันน่ะ
ปู่ฝันว่าจังไหนนะคะปู่คะ
คือผู้เฒ่ายังวะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าติคะ
เฒ่าสองคน
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้าวะตายกับศูนย์วะมันจะออกเก้าศูนย์บ่
ผู้เฒ่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วติคะปู่
ตายแล้วคนตายแล้ว
อ๋อค่ะ
เลยเลยตีไปสี่เก้าศูนย์เหมือนมันก็ถือกันกับเลขนั้นเลขผู้ใหญ่ก็เลยบอกบอก
ค่ะ
ถือเลขตัวเดียวกันกับของผู้ใหญ่อ่ะ
ค่ะ
ของผู้ใหญ่มัน เก้าหาศูนย์เก้าสี่ศูนย์มันก็ถือกันกับเลขเล่าแล้ว
ค่ะ
ก็ฝันแล้ว เขาละละเลขอ่ะ
อืมค่ะปู่
อ้าวเลขฝันครับเลขผู้ใหญ่มันถือกันเลยนั่นนั่นสี่ศูนย์นั่น
ค่ะ โอ้มันเข้ากันบ่ติค่ะปู่
เออเลขมันถือเลขฝันนั่น
โอ้ฝันนี่ของปู่นี่ปู่ตีเป็นเก้าสี่ศูนย์ติค่ะปู่คะ
ตีเป็นเก้าสี่ศูนย์ ก็มา
ค่ะ
กับเลขสูตรผู้ใหญ่นะ
จ้า
ของผู้ใหญ่เราให้บนสองคู่ล่างสองคู่เราซื้อเท่ากันเลยได้เราบ่เน้นเลย
ค่ะ
เราซื้อเสมอกันเลยเลขของเราเลขเราสี่คู่เนาะ
โอ้ของปู่ใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นถูกมาโดนปานใดล่ะค่ะปู่
ผู้ก็ตึกตลอดแต่มาก็ให้โยมอยู่บุญให้ตลอดเด้
อืมค่ะปู่
ผู้ใหญ่กับอาจารย์ธรรมะนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นก็คำนวณคือกันกับของปู่แม่นบ่คะปู่คะ
คำนวณเราคำนวณเราก็ฝันแน่คำนวณแน่
อ๋อโอ้เพิ่นเป็นอันอาจารย์ของปู่อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์นี่ล่ะ
อ๋อค่ะค่ะปู่
อยู่ที่
จ้า
แล้วย้ายออกมาอยู่บนไม้ก็เราก็อยู่วัดเรา
จ้า
เหมือนแต่ละปู่ใหญ่ปู่ใหญ่
อ๋อค่ะค่ะปู่
คือเราก็ซื้อปู่ส่วยเห็นบ่ให้ฟังให้ห้าก็ให้เพิ่นไปแล้ว
เออค่ะค่ะปู่
เอาลองบางเหล็กเราก็บ่ค่อยรุดนะเหล็กเราก็เด็ด
จ้าได้ค่ะปู่
ว่าเหล็กผู้ใหญ่ผู้เขาเบิ่งสองอื่นเขาก็ฮู้แล้วแหละ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่คะ
ดีแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่าเจริญพรให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณปู่ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เรื่องบุญเรื่องกุศล
จ้าสาธุค่ะ
บารมี
ค่ะ
อ้าวสาธุสาธุ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ส่วยนะคะ หนึ่งหกเก้านะคะหนึ่งหกเก้า หกเก้าห้าเก้านะคะ วิ่งล่างเจ็ดกับสี่ค่ะ พี่น้องคะจับคู่ค่ะมีสี่เจ็ดกับ สองเจ็ดนะคะ ปูแล้วเน้นสี่เจ็ดนะคะ พี่น้องคะส่วนฟังท่านี้นะคะ เป็นแนวทางจากปูใหญ่นะคะ ปูใหญ่นี่เป็นอาจารย์ของปู่ส่วยสายเขมรนะคะ พี่น้องคะแนวทางของปูใหญ่ค่ะเก้าห้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ค่ะล่างศูนย์สองกับศูนย์สามวิ่งบนล่างนะคะ ของปูใหญ่เนี่ยวิ่งศูนย์นะคะ พี่น้องคะแล้วเก้าสี่ศูนย์นี่มาตรงกันกับความฝันของปูอ่าปู่ส่วยพอดีนะคะ พี่น้องคะ เราปู่ส่วยเนี่ยเราฝันเห็นผู้เฒ่านะคะ เราก็เลยตีใส่เก้าสี่ศูนย์ได้ตรงกัน กับปูปูใหญ่นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับสรุปโค้งสุดท้ายช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะแล้วก็แนวทางจากปู่ใหญ่ อาจารย์ของปู่ส่วยสายเขมรนะคะ พี่น้องคะจึงได้ก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ส่วยสายเขมรนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลของปูนะคะก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันไหมก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ